ปทา สีเลนะนิพพุติงยันตินังคัจฉา มิ
ทุติยัมปิสัง
ต ติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉา มิ
ตติ
มังสรณังคัจฉา มิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาเวรยะมัชฌะปมาทฐานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
เป็นการถวายของใส่บาตรนะครับ เชิญพวกเราทุกคนกล่าวนะโมสามจบพร้อมกัน นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา
ไปในบาตรก่อนนะครับลูกๆอย่าเพิ่งไปหยิบทันทีที่ท่านเงื้อมือจะไปใส่บาตรอย่างนี้ครับคือมันถึงหมายความว่ารอให้ของที่ แต่ละท่านใส่บาตรนั้น ตกลงไปในบาตรก่อนนะครับพอดูว่าเราก็คำนวณดูว่าปริมาณของในบาตรนั้นเต็มแล้วพอมาคือการทำบุญในวันนี้นั้นก็จะทำให้เรานั้นปลาบปลื้มใจครับมีความสุขใจ เพราะว่าในขณะที่เราทำบาตร ตักบาตรทำบุญนี่นะครับจิตใจเราก็มีความสุขนะครับหลักของการทำบุญง่ายๆครับการถวายทานครับถวายทานนั้นก็ทำจิตใจให้แจ่มใสเช่นกันหลังจากถวายทานแล้วเราก็นึกถึงบุญที่เราทำไปครับจิตของท่านนะครับในขณะที่ทำบุญ ข้าวสารอาหารแห้งนะครับเพื่อนำไปเป็นวัตถุดิบในการประกอบอาหารนะครับ ในโรงเรียนต่อไปนะครับแล้วก็จะมีทุนการศึกษา จำนวนหนึ่งด้วยนะครับ นอกเหนือจากวัตถุดิบและทุนการศึกษาก็คือกำลังใจครับจะได้เป็นกำลังใจให้กับคุณครูผู้อำนวยการโรงเรียนและนักเรียนของโรงเรียนสโมสรไลออนรัตนโกสินทร์นะครับ เป็นกำลังใจในการทำหน้าที่ของตนเองครับเพราะว่าโอกาสดีๆเช่นนี้ครับอาจจะนี้ก็เป็นนักเรียนของโรงเรียนปากไผ่ใต้นะครับ เป็นโรงเรียนคุณธรรมอาหารแห้งวัตถุดิบทุนการศึกษาที่จะมอบให้แก่โรงเรียนพักนอนใน วันนี้นะครับของสังคมของครอบครัว แล้วก็เป็นกำลังหลักของประเทศชาติต่อไปครับก็เป็นเรื่องธรรมดาครับแต่ละรุ่นแต่ละรุ่นนั้นก็จะ รุ่นเยอะ